ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เราบันทึกกันในช่วงวันที่เกิดเหตุการณ์ แผ่นดินไหวนะฮะที่ประเทศไทยแล้วก็โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะครับก็ยังไงก็ขอส่งกำลังใจนะครับไปถึงผู้ประสบภัยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับดูแลกันตัวเองกันให้ดีเนาะรอบนี้ครับผมขอพาทุกคนมาพูดถึงของเล่นนะฮะหรือว่าไอเทมเสริมสำหรับเครื่อง Mac mini แล้วกันครับ Mac mini M โฟร์ ที่อยู่กับเราณตอนนี้นะครับผมเคยรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันไปแล้ว Mac mini รุ่นนี้นะครับที่มีการเปิดตัวใหม่ผมถือว่าเป็น Mac ที่ค่อนข้างน่าสนใจด้วยความที่ราคาเข้าถึงค่อนข้างง่ายนะฮะและเราสามารถได้ประสิทธิภาพต่างๆมันเพียงพอสำหรับคนที่จะใช้งาน คุ้มค่ามากๆเลยนะครับใครที่มีจอเก่าใครที่มีคีย์บอร์ดเก่าอยู่แล้วนะครับมี อุปกรณ์ต่างๆและอยากจะได้คอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพ Mac mini M โฟร์ นั้นถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีอีกอย่างหนึ่งอ่ะตามไปดูรีวิวกันได้วันนี้ครับผมก็เลยนำอุปกรณ์สองชิ้นครับมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันถ้าให้นึกกันง่ายๆมันคือ hub ครับ hub ที่จะเชื่อมต่อเข้ากับ Mac mini เพื่อทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานมีอยู่ด้วยกันสองเวอร์ชันครับคือรุ่นที่เป็นเวอร์ชันแบบแนวนอนฐานแบบนี้นะครับแบนๆแล้วก็เป็นเวอร์ชันแบบแนวตั้งด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอพาทุกคนไปเปิดตัวเครื่อง Mac mini ก่อนเราจะทราบกันแล้วว่า Mac mini ปุ่มเปิดเขาจะอยู่ด้านล่างของตัวเครื่องเวลาที่เราเปิดขึ้นมาใช่ปะจะเปิดเครื่องเนี่ยเราก็ต้อง ยกขึ้นนิดนึงแล้วก็กดปึ้งนี่เพื่อที่จะทำให้ตัวเครื่องเปิดขึ้นมานะครับ คือก่อน เริ่มต้น ที่เราจะใช้ตัว Mac mini มันจะต้องมีการ setup เนาะถ้าหากว่าเราไม่มีพวกเมาส์ของ Apple หรือเมาส์ที่เป็น Type C นะฮะเราจะไม่สามารถทำการ activate อะไรได้ตอนนี้ผมลองจำลองงี้แล้วกันผมมีคีย์บอร์ดของ Logitech นะครับแล้วก็มีเมาส์ของ Logitech ด้วยที่จะเชื่อมเข้ากับตัว Mac ตัวนี้ แต่ว่า Mac mini ตัวนี้เขาไม่มีพอร์ต Type A หรือว่า ยู เอส บี A ดังนั้นผมจะแนะนำตัวนี้ก่อนนะครับนี่คือเป็นอุปกรณ์ เสริมเป็นเวอร์ชันฐานตั้งนะครับในเซตนี้สิ่งที่เขามีให้ก็จะเป็นฐานตั้งครับคุณผู้ชม วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะ นี่ที่ผมเคาะอยู่เป็นอลูมิเนียม นะฮะแล้วก็เขาจะดีไซน์ให้มันเว้าตรงนี้ด้วยเพื่อที่จะทำให้เอามือของเราไว้ไว้สอดครับสอดเพื่อกดตัวเครื่องนะครับแล้วก็ด้านหน้าเองก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี Type A อีกสองอันมีพอร์ตสำหรับการอ่าน เอส ดี card กับ Micro เอส ดี card นะครับและที่สำคัญด้านหลังนะเขาจะมี ยู เอส บี อีกนะฮะมี ยู เอส บี A มีพอร์ต สามจุดห้า มิลลิเมตรพร้อมกับพอร์ต HDMI มี Type C ตรงนี้ด้วยที่จะเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับแล้วอีกอันนึงครับคือตัวนี้ไม่ใช่เป็นแค่ฐานตั้งธรรมดาเพราะว่าเขามาพร้อมฟังก์ชันที่เป็น SSD enclosure ด้วยนี่ฮะซึ่งจะอยู่ด้านใต้ตรงนี้นะในกล่องของเขาอ่ะถ้าหากว่าคุณแกะออกมามันก็จะมีคู่มือการใช้งานเนาะแล้วก็มีเซตนี้ฮะในถุงแล้วก็มีสาย ยู เอส บี Type C นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีตัวไขควงให้ด้วยไขควงเราก็ใช้ขันตรงนี้ได้เลยฮะถามว่า SSD enclosure ตรงนี้มีประโยชน์อย่างไรมีประโยชน์ก็คือหากว่า เรา config ตัว Mac mini มาสมมุติว่าคุณ config มาสัก ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ แล้วคุณอยากจะเพิ่มความจุ SSD เข้าไปคุณแกะฐานด้านล่างของเขาออกมานะแล้วคุณก็ใส่ SSD เข้าไป SSD ตัวนี้จะเป็น เอ็ม ทู นะครับ เอ็ม ดอท ทู คุณก็ใส่เข้าไปเลยเพื่อที่จะ เพิ่มพื้นที่ให้กับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ประมาณนี้ ปึ๊บขั้นตอนการใส่ง่ายมากๆเลยครับคุณขันน็อตออกมาตัวเดียวก็พอใส่เข้าไปแบบนี้นะครับโอเค แล้วคุณก็เอาสายตัวนี้นะสาย ยู เอส บี ซี ที่เขาแถมมาให้เนี่ยเสียบเข้าไปด้านหลังนะครับข้างๆพอร์ต HDMI แล้วก็เชื่อมต่อเข้าด้านหลังของเครื่อง Mac mini ครับ นี่แบบนี้ นี่ แล้วหลังจากนั้นครับผมก็จะนำ ยู เอส บี นะฮะที่เป็นตัว ส่งสัญญาณของเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดเสียบเข้าไป เห็นไหมคืออันนี้จะพยายามทำให้ดูนะว่าประโยชน์ของเขาที่ให้มานั้นเป็นอย่างไร นี่เห็นไหมเราก็จะได้พอร์ต Type A ขึ้นมาอีกสองพอร์ตเนาะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับและอย่างที่บอกครับถ้า เรามองดูด้านใต้เนาะเขาก็จะ สามารถเอามือสอดเข้าไปเพราะมันจะมีความหนาขึ้นมาประมาณนึงครับแล้วก็สอดเข้าไปอย่างนี้แล้วกด ได้เลยคุณจะแบบกด sleeve เงี้ยหรือว่ากดให้มันติดขึ้นมานี่โอเค อ่าเมื่อกี้ผมได้ติดตั้งตัว SSD เข้าไปนะครับเรามาดูกันซิว่ามันเป็นยังไงนี่ มันมาใน Finder นะครับ เราก็จะเห็นนี่ SSD ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยทำ SSD สอง เทราไบต์นะครับ นี่ผมเอาให้ดูนะ เออขอรายละเอียดเห็นไหมตอนนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็นสองเทราไบต์เดิมทีที่เรามี พื้นที่ความจุนะครับจากห้าร้อยสิบสองครับนี่เรา config มาห้าร้อยสิบสองเราก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกสองเทราไบต์เลยทีเดียวเนาะอันนี้ดีไซน์ก็เป็นประมาณนี้ครับผมว่ามัน matching กันในเรื่องของขนาดนะครับขนาดแล้วก็สีนะคุณผู้ชมดูตรงนี้นะสีแล้วก็ทำให้เราเพิ่มพอร์ตสำหรับการใช้งานได้มากขึ้นนะฮะอ่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับถ้าหากว่าใครอยากจะได้ ง่ายๆแบบนี้นะครับเพราะว่าฐานที่มันตั้งขึ้นมาเนี่ยมันจะมีที่กลมๆตัวนี้ให้เราลองด้วยนะแล้วข้อดีของเขาอย่างหนึ่งคือพอเราวางลงไปมันจะเข้าล็อกแล้วลม เวลาที่ตัว Mac mini มันดูดเข้าไปมันก็จะเข้าช่องนี้ครับแล้วก็ระบายอากาศออกมานะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับแต่อีกหนึ่งเวอร์ชันครับเป็นตัวนี้นะฮะที่ได้รับการอัปเกรดขึ้นมาหน้าตาก็จะแตกต่างกันขึ้นมาอีกหน่อยตัวนี้เป็นเวอร์ชันที่วางตั้งไปเลยนะฮะเป็นฐานแต่ว่าตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันที่เป็นแนว ตั้งครับตั้งหมายความว่าอย่างไรครับก็คือ เราจะ มีฐานในลักษณะนี้ครับ นี่ เป็นฐานแบบนี้นะครับ แล้วเขาจะมีอุปกรณ์ให้เหมือนกันนะ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็น disk enclosure เหมือนกัน เราก็แกะด้านใต้ครับ เหมือนกันเลย หลักการเดียวกันเหมือนกับตัวนี้นะครับ แต่ว่าข้อที่แตกต่างนอกจากเรื่องของการดีไซน์ที่เราจะตั้งเอาไว้ แล้วพอร์ตของเขาให้มา จะเป็นพอร์ตที่ความเร็วสูงกว่า เพราะว่า ยู เอส บี Type C ที่อยู่ด้านหน้าของเขาเนี่ยจะรองรับการโอนถ่ายข้อมูลระดับ สิบ กิกะบิตต่อวินาที นั่นหมายความว่าเราสามารถโอนถ่ายข้อมูลจากพวก SSD อะไรเงี้ยได้เร็วกว่า อ่ะ ดีไซน์ก็เป็นประมาณนี้ ด้านหน้าเขาจะมีพอร์ต สำหรับ Type A นะฮะ ยู เอส บี A สอง พอร์ต ยู เอส บี C ที่เป็น สิบ กิกะบิต หนึ่ง พอร์ต และมีช่องเสียบ micro SD กับ SD card ได้ด้วยนะครับ ฝั่งด้านขวาจะเป็นพอร์ต สามจุดห้า มิลลิเมตรครับ เชื่อมต่อหูฟัง แล้วก็จะมีสาย ยู เอส บี C นะฮะ ที่จะเอาไปเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ของเรา นะครับ แล้วก็ด้านข้างจะมีพอร์ต ยู เอส บี A อีกนะครับ ที่เป็น สิบ กิกะบิตอีกนะ อืม หมดละ ตัวนี้จะแตกต่างกันนะฮะ เพราะว่าตัวที่เป็นฐานเขาจะมี พอร์ต HDMI มาให้ด้วย แต่ว่าตัวนี้จะไม่มี นะครับ ผมจะลองเชื่อมต่อนะ ผมจะเอาคีย์บอร์ดกับเมาส์มาเสียบไว้ที่นี่ก่อน รอนะครับ แล้วก็ผมจะนำเครื่อง Mac mini ครับ อืม มันจะต้องใช้หลักการแบบนี้ครับ ในการตั้งเครื่องครับ ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้สายที่เป็นเชื่อมต่อ เอ ซี Power Cord สายนี้เป็นสาย Thunderbolt ที่เชื่อมต่อหน้าจอตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็นี่สายที่เขาดีไซน์ให้มาตรงนี้ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ ตรงนี้ได้ ปึ้ง อ่า ถ้าตัวนี้ทำงาน ตัวนี้ก็จะใช้งานได้เลยนะครับ มาลองพิมพ์ อ่า โอเค นี่ครับ ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณจะวางแบบนี้ก็ได้ หรือจะวางให้เป็นตั้งขึ้นก็ได้แล้วแต่นะ เพราะว่ามันไม่มีข้อจำกัดอยู่แล้ว แต่ดู position ที่เราใช้งานเอาแล้วกัน อันไหนมันเหมาะสมนะครับ แต่เขาดีไซน์มาหลักๆก็เป็นประมาณนี้ ฐานของเขา ที่เวลาเอาวางไว้อย่างเงี้ย มันจะมีคล้ายๆซิลิโคนนุ่มๆอยู่นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันลื่น เวลาที่เราวางเอาไว้อย่างเงี้ย ถ้าผมจะขยับเห็นไหม ถ้าดันแบบเนี้ยมันไม่ไปนะ มันจะขยับนิดเดียวเฉยๆ แต่ว่ามันไม่ไหลออกไปข้างนอกนะครับ แล้วคุณก็เชื่อมต่อ ยู เอส บี นะครับ C สมมุติผมเอาตัวนี้แล้วกัน อันนี้เป็น SSD enclosure นะครับ อีกอันนึงที่ เราใช้งานอยู่ อ่ะ ผมเสียบเข้าไป ตัวนี้เรามาลองดูข้อมูลกันสิ อ่ะ เขาจะเชื่อมต่อขึ้นมาไหม นี่ขึ้นมาละ Samsung Evo นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลอง Copy นะครับ ไฟล์ตัวนี้ อ่ะ สามสิบแปด กิกะไบต์ เราจะลองคัดลอกดูนะครับ คัดลอกเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมจะเอาวางไว้ที่ รายการดาวน์โหลด ผมจะวาง อันนี้ไฟล์ สามสิบแปด กิกะไบต์นะ สามสิบแปด กิกะไบต์ จะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการโอนถ่ายข้อมูล นี่ตรงนี้เขาจะขึ้นว่าน้อยกว่า หนึ่ง นาที เห็นไหม ตรงนี้ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ่า จะเห็นว่าไฟล์นะครับที่ Copy จากตัว SSD ตัวนี้ ซึ่ง SSD ตัวนี้เป็นสาย Thunderbolt นะฮะ แต่ว่าพอร์ตของเขาตัวนี้จะเป็นพอร์ต สิบ กิกะบิต Thunderbolt จะรองรับการโอนถ่ายสูงสุด สี่สิบ กิกะบิตต่อวินาที แต่ว่าตัวนี้นะฮะ พอร์ตนี้จะเป็น สิบ กิกะบิตต่อวินาที เราจะเห็นว่าไฟล์สักเกือบเกือบ สี่สิบ กิกะไบต์ เราก็ใช้ระยะเวลาเกือบเกือบหนึ่งนาทีในการโอนถ่ายข้อมูล ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะรวดเร็ว เห็นไหมครับ เราจะได้ทั้งฐานตั้งตัวนี้นะครับสำหรับ Mac mini ทำให้กดเปิดได้ง่ายด้วย เพราะว่าปุ่มเปิดของเขาก็จะกลายมาอยู่มุมบนตัวนี้ อ่า กดได้ง่ายแล้วก็ดีไซน์เป็นแบบนี้ได้ฐานมาด้วย ฐานเป็น Type A มาให้ สาม ช่องเลย ผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์แล้วกัน เผื่อว่าใครที่ใช้งานฝั่งของ Mac mini แล้วอยากจะได้พอร์ตเสริม โดยเฉพาะพอร์ต ยู เอส บี Type A อย่างที่ผม demo ให้ดู เพราะบางทีเราไปหาซื้ออุปกรณ์ที่มันเป็นสาย ยู เอส บี C มาเสียบนะฮะ มันก็จะมีติ่งแยกออกมานะฮะที่พวกเราเห็นเป็น hub ทั่วๆไป แต่ว่าตัวนี้เองเลย มันก็จะทั้งที่ตั้งด้วย แล้วก็เพิ่มความสะดวกและสวยงาม สะดวกในแง่ของการเปิดปิดเครื่องได้ง่ายขึ้น หลังจากที่มีดราม่าแล้วว่าทำไมต้องเอาปุ่มเปิดเครื่องมาไว้ตรงนี้ เพราะด้วยความที่เขาบอกว่าตัวชิป ซี พี ยู M4 ที่ดีไซน์ออกมารอบนี้ การเปิดปิดเครื่องของเครื่อง Mac อ่ะ ปกติเครื่อง Mac เขาไม่ค่อยปิดกันบ่อยสักเท่าไหร่ ถ้าเป็นเครื่องที่เป็นเดสก์ท็อปนะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าการ sleep ไว้มันสามารถทำงานได้ง่ายกว่า แล้วมาปลุกได้ง่ายกว่าประมาณนั้นนะครับ สำหรับข้อมูลของผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบไว้ในคลิปให้ก็ตามไปดูได้ แล้วก็ไปสั่งซื้อได้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง gadget ดีๆนะครับสำหรับสาย Mac mini ที่อยากจะได้ตัวนี้เอาไปใช้ ดีไซน์สวยงามด้วยนะครับ เลือกเอาว่าคุณอยากจะวางแบบฐานธรรมดา หรือจะเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับ แต่ทั้งสองอันก็มาพร้อม enclosure ให้คุณได้ซื้อ SSD ที่เป็น เอ็ม ทู นะ เอามาใส่ได้เลย แล้วก็เพิ่มความจุให้กับตัวเครื่อง ถ้าหากว่าคุณอยากได้พอร์ตที่เป็น HDMI เพิ่ม คุณก็เอาเวอร์ชันนี้ก็ได้ แต่ถ้าหากว่าคุณไม่อยากได้นะครับ ก็อีกเวอร์ชันหนึ่งนะเลือกเอาได้ตามสะดวกนะครับ อ่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สาย Mac น่าจะชอบกัน ไว้เดี๋ยวรอดูอุปกรณ์อื่นๆ ว่าเราจะมีอะไรมารีวิวให้ได้ชมกันอีกนะครับ ฝั่งของ ไอ ดี ผมมีอีกเยอะนะ ตอนนี้ทยอยทยอยส่งเข้ามาเยอะมากๆเลย แล้วเดี๋ยวผมจะทยอยทำรีวิวให้ได้ชมกันนะครับ ยังไงฝากกดติดตามที่ iMoD Official ของพวกเราด้วยนะครับ ไว้เดี๋ยวเราพบกันในรอบหน้าครับ ผมต้อม iMoD ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ